สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเดิมนะคะ จากช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือกลุ่มบริษัทออโต้แกลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Next Gen Ranger รุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ ราคาจัดจำหน่ายของเขานะคะ จะอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ ตัวนี้เป็น 4x4 นะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้จะมีกล้อง 360 องศามาให้นะคะ แล้วก็จะมีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างนะคะ และก็ระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนนะคะ มาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ทำให้ลูกค้าใช้รถได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านหน้าของเขาเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ขนาดใหญ่สีเทากาไฟนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่นะคะ ตัดด้วยสีเงินรองพื้นด้วยสีน้ำเงินนะคะ มาพร้อมกับฟอนต์อักษร FORD นะคะ ตัวนี้แล้วก็ยังมาพร้อมกับกล้องหน้ารถนะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบรังผึ้งขนาดใหญ่นะคะ ช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ เรามาดูในส่วนไฟหน้าของเขาเลยนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะจะเป็นแบบ Matrix LED นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันแบบ LED นะคะ ตัวนี้ให้แสงสว่างชัดเจนมากเลยนะคะ ไฟตัดหมอกของเขานะคะ จะเป็นแบบ LED มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าอีก 4 จุดนะคะ ชายกันชนด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีเงิน ตัดกับตัวรถสีเทานะคะ ตัวนี้ทำให้รถดูเด่นแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับตะขอลากจูงขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะว่ารถคันนี้มีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะคะ ตัวนี้เริ่มจากคิ้วล้อของเขานะคะ ขนาด 3 นิ้วนะคะ มาจากโรงงานสีดำด้านเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูยางเขาเลยนะคะ ล้อแม็กกับยางของเขานะคะ ตัวนี้ล้อแม็กจะเป็นขนาด 18 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับซีรีส์ยาง 255/65R18 นะคะ ตัวนี้ล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีเทากาไฟนะคะ ตัวนี้ล้อของเขานะคะ มาดูด้านข้างกันเลยนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟ เลี้ยว LED ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีกล้องด้านข้างให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เวลาลูกค้าเปิดประตูนะคะ จะมีไฟส่องสว่างด้านข้างให้กับลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้ ส่วนด้านบนนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับราวหลังคานะคะ สีเงินตัดกับตัวรถสีเทานะคะทำให้รถดูสปอร์ตแล้วก็ดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ คิ้วกันศาสตร์เราติดให้ลูกค้าทั้ง 4 ชิ้นนะคะ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ 40 60 80 ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ มือเปิดของเขานะคะ ขนาดใหญ่นะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะทำให้ลูกค้าเปิดปิดรถได้อย่างสะดวกสบายนะคะ แล้วมาดูด้านล่างกันเลยดีกว่าค่ะ บันไดข้างของเขานะคะ ขนาดใหญ่นะคะ สีเงินตัดกับสีดำนะคะ มีแถบกันลื่นให้กับลูกค้านะคะทำให้ลูกค้าเหยียบขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ จะมาพร้อมกับ roll bar สีเทากาไฟตัดกับสีเงินนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไม่หมดนะคะ บันไดข้างด้านข้างนะคะ เรามีให้ลูกค้าไว้เหยียบขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกสบายนะคะ โดยที่ไม่ต้องมาแย่งกันขึ้นด้านหลังเนาะ ไฟท้ายของเขานะคะ จะเป็นแบบ LED ขนาดใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้ ช่วยให้เพื่อนร่วมทาง <coughs> มองเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะคะ ฝาท้ายของเขานะคะ ยังมาพร้อมกับระบบช่วยผ่อนแรงนะคะ เพียงมือเดียวเราก็เปิดรถได้อย่างสะดวกสบายนะคะ คุณผู้หญิงก็สามารถเปิดรถได้อย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟเบรก LED ดวงที่ 3 นะคะ ตัวนี้ขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มือเปิดของเขานะคะ ขนาดใหญ่แล้วก็มาพร้อมกับ <coughs> ระบบเปิดปิดรถนะคะ ฝาท้ายของเขานะคะ เวลาลูกค้าล็อกรถหรือเปิดปิดรถ ฝาท้ายก็จะล็อกรถไปด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ยังมาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องส่องถอยนะคะ ตัวนี้เวลาลูกค้าถอยจอดนะคะ จะมีภาพโชว์อยู่ที่หน้าจอนะคะ มีเส้นกะระยะให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มีสีแดง สีเหลือง และก็สีเขียวนะคะทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะกันชนท้ายของเขานะคะ จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ ตัดกับสีดำมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ ตัวนี้ทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะสำหรับ รถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ เป็น 4 ประตู ลูกค้าใช้งานเป็นแบบครอบครัวนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นรถแคบกระบะตอนเดียวรถใช้งาน รถ 7 ที่นั่งนะคะ ตัวนี้หรือว่าจะเป็นแรปเตอร์นะคะ พี่ใหญ่ของบ้านเราลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือปรึกษาการจองการจัดไฟแนนซ์การทำสัญญากับหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยฝากเบอร์โทรแล้วก็ Line ID ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าต้องโทรมาจองรถอย่างเดียว สามารถโทรมาปรึกษาข้อมูลก่อนจองได้เลยนะคะ ว่าอาชีพของเราซื้อรถได้ไหม รายได้ของเราแค่นี้เพียงพอหรือเปล่าต้องมีคนค้ำหรือเปล่านะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาปรึกษาหน่อยก่อนได้เลยนะคะ หน่อยยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่รับชมและก็ติดตามชมคลิปของหน่อยทุกๆ คลิปที่ลงไปนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจบนะคะ หน่อยขอฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.